เอาละครับผมกราบเชิญเราต้องสู่ช่องซิ่งนายตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Manawar TH กันอีกแล้วนะครับผมเกมที่จะยำรวมเหล่าอนิเมะไว้ด้วยกันในเกมเดียวนะฮะใครอยากดาวน์โหลดเกมนี้มาด้วยกันลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับผมหรือใครจะเล่นผ่าน Emulator LD Player Nox Player BlueStacks เล่นได้เหมือนกันนะฮะลิงก์ดาวน์โหลดอันที่ 2 ที่เขียนว่า manawar official apk นะครับผมนะโหลดมาปุ๊บติดตั้งหลังจากนั้นก็กดเล่นได้รัวๆเลยไม่ต้องติดตั้งซ้ำไม่ต้องติดตั้งใหม่นะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่ได้เข้ากลุ่มอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะครับผมนะกลุ่มชื่อเดียวกันกับเกมเลย Manawar TH กลุ่มหลักพูดคุยและกิจกรรมนะครับผมนะเติมเงินไม่เข้าสมัครไม่ได้เจอปัญหาบั๊กค้างนู่นนั่นนี่ทักสอบถามทักบอกแอดมินได้เลยเดี๋ยวเขาแก้ให้นะฮะเซิร์ฟนี้แก้ไม่นานนะคุณดูนะแป๊บเดียวเองนะครับ แล้วก็ทางด้านของวันนี้ฮะเรามี item code มาแจกทั้งหมดเนี่ย10 ท่าน 10 รางวัลด้วยกันนะครับผมมูลค่ากว่า588 เหรียญนะก็ดูนะมาแจกกันอีกแล้วนะฮะใครเร็วใครได้แต่จะสุ่มแจกในคลิปนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยต้องดูคลิปให้จบก่อนนะครับผมนะผมจะสุ่มแจกตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะดูไปให้จบกันแล้วกันเนาะโปรโมชั่นเติมเงินตอนนี้นะครับผมนะคูณ 10 เท่าทุกบัตรทุกราคาครับผมนะผมก็จัดไปเมื่อวานแล้วแหละ 3,000 บาท 3,000 เนี่ยมันจะได้ 30,000 นะเขาดูนะแล้วก็ได้โบนัสมาด้วยนะฮะประมาณ 4,080 นี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะก็จะกลายเป็น 34,080 อะไรประมาณนี้นะครับผมมันได้เกินมาอีกนะท่านผู้ชมยิ่งเติมเยอะยิ่งได้โบนัสเยอะนะครับผมเนี่ยเติมตรงนี้เลยนะเมื่อวานนี้โอ้โห คิดว่าจะหมดเยอะครับผมได้มา 30,000 กว่า point ใช่ไหมสรุปก็คือใช้ไปแค่ประมาณ 6,000 6,000 7,000 แค่นั้นแหละนะครับผมที่เหลือนี่ก็แบบโอ้โห เนี่ยเห็นไหมเหลืออีก 27,000 อะสบายเลยนะครับคนดู อย่างที่บอกไปวันนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำการใส่ rune นะครับผมนะเหมือนเดิมฮะเพราะว่า Manawar เนี่ยผมแนะนำการใส่ rune ล่าสุดก็น่าจะประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับผมนะโคตรนานคนก็คงจะย้อนดูไม่เจอแล้วแหละนะฮะเดี๋ยววันนี้จัดให้ใหม่นะครับผม rune เนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะคนดูนะอันเนี้ยเราสามารถซื้อได้แต่อันข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นสีส้มซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าอันเนี้ยคือเลือกได้เลยนะ10 กล่องมันจะอยู่แค่300 เหรียญเนี่ยกล่องเดียวมันอยู่ที่30 เหรียญ30 เหรียญตีเป็นเงินบาทเนี่ยอยู่แค่3 บาทนะคนดูนะอยู่แค่3 บาทถ้าเกิดว่ารวมโบนัสด้วยเนี่ยตกอยู่ประมาณ2 บาทกว่าแค่นั้นเองโคตรถูกฮะเกมนี้คือของแต่ละอย่างโคตรของโคตรถูกเลยก็ว่าได้นะฮะ2 บาท 3 บาทอะไรเงี้ยนะท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาซื้อแบบว่า450 เหรียญเนี่ยก็จะตกอยู่ประมาณ4 บาท 50 สตางค์นะครับผมนะเพื่อนๆจะได้ rune แบบสุ่มนะครับผมแล้วก็จะได้ rune แบบเลือกนะฮะอย่างละ10 กล่องเดี๋ยวเรามาดู rune แบบเลือกก่อนก็แล้วกันนะครับผมวิธีการใส่นะว่าใส่ยังไงมันจะใส่เนี่ยเป็นเซตนะคนดูนะนั่นก็คือ3เซตเห็นไหม3ชิ้นนะมีโอกาสโบนัสร่วม6ชิ้นมีโอกาสโบนัสร่วมเห็นไหมมันจะมีแบ่ง3กับ6นะเราต้องใส่ให้ครบ อันนี้จะเป็น rune pattern นะครับผมเมื่อสวมใส่เนี่ยครบ3ชิ้น P damage กับ SP damage นะครับผมก็คือโจมตีเวทกับโจมตีกายภาพนั่นแหละจะเพิ่มขึ้นมา 18% นะฮะแล้วก็เมื่อใส่ครบ 6 ชิ้นนะครับผมนะจะเพิ่มเจาะเกาะเวทกับเจาะเกาะกายภาพอีก 20% นะท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับสายโจมตีนะฮะใครที่คิดว่าตัวละครตัวไหนของเราตีแรงที่สุดนะครับผมนะโจมตีเยอะโจมตีมากที่สุดอยากให้มันตีเจาะเกาะใส่ rune pattern ตัวนี้ไปได้เลยนะคนดูส่วนอันต่อมานะครับผม rune ที่2นะฮะ rune Cloud นะครับผมนะ rune Cloud ตรงนี้เนี่ย มันจะเพิ่มอัตราคินะครับผมนะใครที่เป็นสายคิ damage เนี่ยใส่3ชิ้นมันจะตีติดคิบ่อยขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าใส่ครบ6ชิ้นนะครับผมนะคิ damage จะแรงขึ้นนะฮะใส่3ชิ้นเนี่ยอัตราคิจะเพิ่มขึ้น 18% อัตราคือเวลาเราตีติดคิไม่ค่อยบ่อยเนี่ยเราใส่เข้าไปมันจะติดคิบ่อยขึ้นนั่นแหละนะครับผมนะเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก 18% เนาะส่วนอันข้างล่างเมื่อเราตีติด critical นะครับผมนะแล้วนะ critical สมมุติว่าเราตีไป 200,000 นี่คือสมมตินะแล้วเราบวกไปอีก25% ก็จะกลายเป็น 225,000 อะไรประมาณนี้คนดูนะครับผมเพิ่มอีก 25% นะครับก็จะเป็นประมาณนั้น แล้วก็อันต่อมานะครับผมอันนี้เป็น rune คินะเหมาะสำหรับสาย critical นะแล้วก็ตัวต่อมาฮะ อันนี้จะเป็น Thunder นะครับผมนะเป็น rune Thunder rune Thunder เนี่ยเหมาะสำหรับสาย PVP เราต้องรู้ก่อนนะว่าฮีโร่ในทีมของเราเนี่ยมีตัวไหนที่เป็นสาย PVP บ้างอย่างของผมเนี่ยจะมีอุนคิโอล่าใช่ไหมแล้วก็มีดาบซันเงสึแล้วก็จะมีทางด้านของไอตัว ของเซิร์ฟหนึ่งนะมันจะมีทางด้านของไอตัวอะไรวะไอเซน ไอเซนที่ได้ตอน V18 อ่ะ V17 V18 ประมาณนั้นอ่ะอันนั้นก็ตัว damage นะครับผมเนี่ยผมก็จะใส่เป็น rune PVP ไปเลยนะฮะเอาไว้ตีคนนั่นแหละนะผมท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใส่ครบ6ชิ้นจะเพิ่ม damage อีก 15% นะครับอันนี้จะเป็น rune สำหรับ PVP เนาะอันต่อมาครับผมนะจะเป็น rune Earth ฮะ rune Earth ตัวนี้เนี่ยเมื่อใส่ครบ3ชิ้นจะเป็นพลังป้องกันนะครับผมตัวไหนที่อยากให้ยืนถึกยืนนานตัวเอาไว้ buff นะครับผมนะหรือว่าตัวเอาไว้แท้งอันนี้คือใส่ได้นะครับผมตัวไหนที่เพื่อนๆคิดว่ายืนนานแท้งนานเนี่ยใส่ตัวนี้ไปได้เลยได้อัตราการป้องกัน15นะครับผมนะแล้วก็เมื่อใส่ครบ6ชิ้นเนี่ยได้แข็งแกร่งต้านทานอีก20ตัวที่ผมนึกออกเนี่ยนั่นก็น่าจะเป็นทางด้านของกิลกาเมสท่านผู้ชมกิลกาเมสเนี่ยเป็นตัวที่ยืนถึกยืนแท้งยืนทนยืนนานนะครับผมนะแล้วก็ทำให้ทีมของเราเนี่ยยืนถึกขึ้นกว่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกิลกาเมสจะเหมาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือมาดาระนะครับผมนะมาดาระก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยืนถึกยืนแท้งยืนนานเหมือนกันแต่มาดาระเนี่ยก็สามารถใส่เป็นทั้งของแท้งก็ได้หรือจะเป็นของ damage ก็ได้นะฮะผมทำการรีวิวไว้เกือบจะทุกตัวแล้วแหละลองไปหาดูได้เลยนะครับผมนะสำหรับ rune Earth เนาะตัวต่อมาครับผมทางด้านของ rune อันต่อมานะฮะนั่นก็คือ Earth เหมือนกันนะครับผมนะ Earth เหมือนกันแต่ว่าคนละแบบไอตัว Earth อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆแบบ มันจะเป็นตาที่คาดหน้าผากของในเรื่องนารูโตะแต่ผมจำไม่ได้ว่าละว่าอันนี้คือแคว้นอะไรนะผมนะอ่ะเอาเป็นว่ามันเป็นแท่งๆอ่ะกับเป็นอันซ้อนกันแบบนี้นะครับผมนะมันชื่อเอิร์ธเหมือนกันนะฮะแต่คนละอันนะคนดู อันข้างล่างเนี่ยจะเป็นเลือด 25% นะฮะเนี่ยจำแค่รูปภาพไว้ก็พอเนาะ 25% แล้วก็อันต่อมาจะเป็นต้านคลิ 25% อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับตัวละครที่ เจอฝั่งตรงข้ามเป็นสายสุลต่านถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นสายสุลต่านเนี่ยเขาจะอัดของคิเยอะใช่ไหมเราก็ใส่ต้านคิไปเลยเราจะโดนคิเบาลงครับผมเพราะว่าเวลาเราเจอสุลต่านเนี่ยมันจะต้านอะไรไม่ได้หรอกนะผมนะเวลาไปลด damage หรือว่าจะไปลดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคิแรงนะฮะลด damage ก็ไม่ช่วยนะคนดูนะเพราะลด damage เนี่ยมันช่วยทั้ง damage ตอนไม่คิแล้วก็ damage ตอนคิด้วยก็จริงนะแต่ต้านคิเนี่ยมันช่วยได้เยอะกว่ายังไงก็แล้วแต่อย่าให้เขาคิเลยจะดีกว่านะครับผมนะเนี่ยก็ใส่ rune อันนี้ไปนะฮะแล้วก็เพิ่มเลือดให้กับตัวเองไปด้วยอันนี้ก็จะเป็น rune สายแท้งเหมือนกันหรือว่าใครที่แบบเป็นสาย support อยากให้เลือดเยอะๆอยากให้ยืนนานๆอย่างเช่นพวกน้องปืนคู่หรือว่าจะเป็นทางด้านของไอตัวน้องธนูนะครับผมนะน้องธนูที่ว่าคล้ายๆกวางในโปเกมอนอ่ะอันนั้นแหละนะครับผมนะก็ยืนนานได้แล้วก็มิซูรินะฮะมิซูริตายเร็วนะผมไม่อยากให้โดนคิก็ใส่ทางด้านของ rune ตัวนี้เข้าไปได้เช่นกันนะครับผมตัวไหนที่มันไม่ได้แบบมี damage จ๋าๆเป็นตัว sup เป็นตัว heal อันเนี้ยใส่ได้นะครับ อันต่อมานะครับผมนะทางด้านของ rune iron นะฮะ rune iron ตรงนี้เนี่ยใส่ครบ3ชิ้นลดความเสียหาย PVP นะครับผมนะแล้วก็ใส่ครบ6ชิ้นเนี่ยลด damage นะผู้ชมลดความเสียหาย PVP 12% ลด damage เนี่ย 15% เลยนะคนดูเรียกได้ว่าโคตรโหดโคตรเทพโคตรตึงนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็ใส่ให้กับ ตัวธนูตัวปืนคู่แล้วก็มิซูริได้เช่นกันนะครับผมนะอยู่ที่เพื่อนๆชื่นชอบเลยหรือว่าอยู่ที่เพื่อนๆจะ adapt ใช้เลยเราจะใส่เป็น เลือด 25 แล้วก็ต้านคีนะครับผมนะไปก่อนก็ได้แล้วที่เหลือเนี่ยเราใส่แค่ลดความเสียหาย PVP ก็พอเพราะว่า rune เนี่ยมันใส่ได้ประมาณ 9 อันนะคนดูนะต่อ1ตัวมันใส่ได้ 9 อันเราใส่อันเนี้ยครบ 6 ชิ้น อีก 3 ชิ้นเราใส่อันนี้เข้าไปก็ได้นะครับผมนะมันจะได้โดน damage เบาลงนั่นเองนะครับส่วนลด damage อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วแต่เราหรือเราจะใส่เป็นลด PVP ลด damage แล้วใส่เลือดเพิ่ม 25% อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับอันต่อมานะครับผมเนี่ยอันต่อมามันจะมีแค่3อันแล้วนะคนดูมันจะมีแค่3อันแล้วนะครับผมนั่นก็คือ rune ฟื้นฟูหรือว่า rune heal นั่นเองนะฮะตัวละครตัวไหนก็แล้วแต่ที่เป็นตัวสาย support สายเด้งเลือดให้กับทีมของเราอย่างเช่นน้องธนูเนี่ยใส่ได้นะคนดูนะไอตัวธนูอ่ะใส่ได้นะฮะตัวเนี้ยอัตราฟื้นฟูเนี่ยเวลามันฮิวเลือดให้เรามันจะได้ฮิวได้แรงขึ้นแล้วก็อันต่อมาครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นอัตราดูดเลือดนะครับผมนะอัตราดูดเลือดเนี่ยผมน่ะชอบใส่ให้กับทางด้านของไอเซนนะครับผมนะเวลาไอเซนมันตีปุ๊บเนี่ยเด้งเลือดตีปุ๊บเด้งเลือดแล้วก็ทางด้านของ ถ้าจะไม่ผิดอุนคิโอล่าผมก็น่าจะใส่นะท่านผู้ชมนะอุนคิโอล่าเนี่ยก็น่าจะใส่ดูดเลือดเหมือนกันนะฮะเวลาไปเจอคนที่พลังสูสีเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคนพลังไม่ได้สูสีเท่าไหร่ผมก็จะอัด damage แบบล้วนๆไปเลยนะฮะเพราะอุนคิโอล่าเนี่ยมันเป็นตัวที่ตีแรงเวลามันดูดเลือดมันก็จะดูดเลือดแรงเข้าไปด้วยนะฮะฝั่งตรงข้ามก็จะตีเราตายช้าลงนั่นเองท่านผู้ชมนี่ประมาณนี้ อันนี้เป็น rune water นะฮะส่วน rune อันสุดท้ายอันนี้เนี่ยจะเป็น rune แห่งสายลมนะฮะ rune วิวนะครับผมนะ rune วายใช่ไหมวายหรือว่าวิววะลมอ่ะเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยนะครับผมนะอันนี้เนี่ยจะเป็น rune counter ฮะ rune counter หรือว่า rune สะท้อนนะคนดูนะเนี่ยฮะอัตราสะท้อน 20% นะครับผมก็ใส่ให้กับสายแท้งนั่นเองนะครับตรงตัวเลยเนาะใครที่ใช้ทางด้านของไอตัวกิลกาเมสจะเป็นทางด้านของไอตัวดาบซันเงสึอย่างเงี้ยใส่ได้หรือจะเป็นทางด้านของ ตัวที่ยืนข้างหน้าตัวไหนยืนหน้าใส่ไปเลย rune สะท้อนอ่ะตีเขาตีเรามาเขาตายเองนะเดี๋ยวผมลองซื้อให้ดูนะ นี่450เนี่ยฮะอันนี้คือมันจะสุ่มให้เราเลยเห็นไหมแต่มันจะเหลือให้เราแค่10กล่อง เนี่ยมันจะสุ่มให้เราเลย นี่แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็มากดอีกก็ได้นะ เพราะว่าช่วงแรกๆอ่ะกดกล่องนี้ก็คุ้มอยู่ นะเห็นไหมช่วงแรกๆอ่ะกดกล่องนี้จะคุ้มนะครับผมแล้วที่เหลือเราค่อยไปเลือกเอา สมมุติว่าผมซื้อไป3กล่องก่อน ผมซื้อไป3กล่องก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูฮะเนี่ยอันเนี้ยเกือบจะไม่ซ้ำแล้วนะขาดแค่อันที่3อันเดียว เนี่ยแล้วเราก็มาดูตรงนี้ครับผมเรามากดตรงฮีโร่ อย่างเช่นตัวแรกโงกุล โงกุลเนี่ยมันจะเป็นสาย damage สาย damage เนี่ยเราก็หาของคีใส่ให้มันเลยเนี่ยเรามี2ละแล้วก็เรามี3ใช่ไหมเรามี V แล้วก็ VI ใช่ไหมขาดแค่ IV ขาดแค่ IV นะเนี่ยเราก็ใส่ไปก่อนส่วนอีกอันนึงเราใส่เป็น damage PVP ไปเลยก็ได้นะครับผมเนี่ยเราใส่เป็น damage PVP ไปเลย1แล้วก็อันนี้2แล้วก็อันนี้3เนี่ยแค่นี้เองจับเซต3อันแล้วเราก็แค่ไปเปิดหา ไอตัวเนี้ยที่มันเป็น1นะครับผมนะที่มันเป็น1แล้วก็มันเป็น IV เนี่ยแล้วก็เข้ามาตรงกระเป๋าของเรา เนี่ยเข้ามาตรงกระเป๋าตรงนี้แค่นี้เองคนดู เนี่ย แล้วก็1เดี๋ยวนะ เนี่ยอันนี้1อีกอันหนึ่งก็เป็นตัว IV ใช่ไหม เนี่ยอันนี้ ก็กดมาแล้วเราก็เอามาใส่ให้กับโงกุลของเรา เนี่ยแค่นี้เพราะว่าตัวละครหนึ่งอ่ะมันใช้9อันนะคนดู มันใช้อยู่9อันน่ะ เอ้ยเมื่อกี้ผมเอามาถูกอันปะวะ เอาชิบหายแล้วมาผิดอันมันต้องเป็นอันนี้อัตราคีนี่ว่า ดูผิดแต่ก็ไม่เป็นไรฮะไม่ได้ จะได้ไปใส่ให้กับตัวอื่นนะครับผมนะมันก็ไม่ซ้ำอยู่ดี อัตราคีอันนี้เป็น1 แล้วก็ IV เนี่ยอัตราคิอ่ะ เนี่ยตัวไหนที่มันเป็นสายคี damage อะ แล้วก็จำแล้วก็มาใส่นะครับผมนะแต่ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วไง ผมเล่นเซิร์ฟหนึ่งมาก่อนแล้วก็เลยรู้ว่าตัวไหนใส่อะไรแบบเนี้ยนะฮะลองผิดลองถูกมาแล้วอ่ะแล้วก็ตัวต่อมาอย่างเงี้ยอุนคิโอล่าอุนคิโอล่าตัวเนี้ยก็จะเป็นสาย damage เหมือนกันเนี่ยเราก็ใส่ไปเลย นะฮะ เนี่ยเพิ่ม damage แล้วที่เหลือเราจะใส่เป็นคีก็ได้นะครับผมถ้าเราจะใส่เป็นคีเนี่ยก็ตามเมื่อกี้เลยเนี่ย2ใช่ไหมแล้วก็ใส่3เนี่ยเราใส่3แล้วก็เป็น V ที่เหลือเนี่ยแล้วก็ไปหา IV นะ IV VI แล้วก็1เนี่ยแล้วก็มาใส่เหมือนเดิม อันนี้ยังไงก็ไม่พอนะครับผมนะยังไงก็ไม่พอ แล้วก็มาใส่ เนี่ยที่เหลือก็แค่ทยอยใส่ตามสายมันนะคนดู ขาดเหลือตัวไหนก็ใส่แค่นั้นเอง เนี่ยมันก็จะจับเซตเห็นไหมอันนี้คือจับ3อันนี้คือจับ6นะครับผมจับ3เซตจับ6เซตนะฮะแล้วเวลาเรา up level เนี่ยนะครับผมไอตัว stat ข้างบนเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะอยู่ที่เรานะ สมมติว่าผมจะอัพทางด้านของไอตัวเพิ่มคีอ่ะเพิ่ม damage เพิ่ม damage อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ อ่ะ100ไปเลยเนี่ยเห็นไหมอัพไปปุ๊บเนี่ย damage ก็เพิ่มขึ้นทุกอย่างคือเพิ่มขึ้นหมดเลยเดี๋ยวเราก็ไล่อัพไปฮะไม่งั้นไอตัวนี้มันจะตัน ถ้าเราไม่ใช้เดี๋ยวมันตันนะฮะ นะเมื่อกี้มันเรียง 9 9 9 9 9 9 เห็นไหม เนี่ยเราต้องรีบมาใช้ เนี่ยก็ใช้ไปให้เต็มไปเลย นี่อันนี้มันเป็นตัว damage หลักเราไงคนดู เนี่ยอัพไปเนี่ย stat ทุกอย่างมันจะเพิ่มขึ้นหมดเลยนะ เนี่ย เพิ่ม damage เพิ่มขึ้นมาด้วยตอนแรกๆไม่มีนะคนดู คือเลเวลยังไม่ถึงอ่ะมันก็จะยังไม่เปิดนะ เนี่ยเหมือนของอันเนี้ย เนี่ยเหมือนของอันเนี้ยก็ยังไม่เปิด เลเวล6เนี่ยถึงจะเสริมค่าสถานะนะครับผม ต้องอัพให้ถึงเลเวลของมัน เราก็ค่อยทยอยทำไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวผมทำตัวนี้ไปเลย ของโงกุล เนี่ยทยอยอัพไปคนดู นะฮะเดี๋ยวเลเวล100ก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมนะเพิ่มค่าสถานะขึ้นไปเรื่อยๆ อ่ะแล้วก็มาดูตัวต่อมาอย่างเช่นไอตัวเนี้ยอิซึกายะเนี่ยอิซึกายะนี่จะเป็นสายแท้ง อิซึกายะจะเป็นสายแท้งเราก็ใส่สะท้อนแค่นั้นเอง แหละแล้วก็ใส่1ไปแล้วเราก็ใส่2ไปแล้วก็เดี๋ยวหาอีกอันนึงมาใส่อันนี้จะเป็นเลือดอ่ะเราใส่ได้นะอิซึกายะใส่เลือดได้ แน่แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะใส่เป็นลด damage ก็ได้อัตราป้องกันก็ได้เนี่ยมันจะเป็นสายแท้ง แน่อัตราป้องกันนะครับผมนะหรืออีกที่เหลือจะใส่เป็นแข็งแกร่งต้านทานก็ได้นะแล้วแต่เรา เนี่ยมีอันไหนก็ใส่อันนั้นหรือว่าใครอยากจะใส่ให้จับเซตแบบว่า6อันเลยอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่นะครับผมเดี๋ยวผมไปซื้อเพิ่มก่อน ผมจะไปซื้อแบบ30ละทีนี้ เพราะว่ามันจะประหยัดกว่านะฮะ เนี่ยเราจะซื้อแบบ30แล้วที่เหลือหรือใครจะซื้อแบบอันนี้ก่อนก็ได้นะเพราะว่า ตอนแรกๆอ่ะผมแนะนำให้ซื้ออันนี้ดีกว่าว่ะคนดูตอนแรกๆแนะนำให้ซื้ออันนี้ดีกว่าเพราะว่า10อันมันก็300อ่ะเนี่ยเรามีเนี่ยเห็นไหมได้มา2อันเลยนะครับผมเป็นรูนสะท้อนนะฮะเนี่ยเป็นรูนสะท้อนได้มา2อันเลยก็คือไม่ซ้ำเนี่ยเราก็ไปใส่ให้กับอิซึกายะได้แล้วก็ตัวแท้งตัวอื่นได้เนี่ยเราซื้อมาก่อนเลย เนี่ย ที่เหลือเราก็ มาใส่เหมือนเดิม มาใส่เหมือนเดิม ตอนนี้คือครบแล้วนะ3อัน แน่ อัตราสะท้อนเพิ่มขึ้น 20% ครับผมเนี่ยตามนี้ฮะแล้วที่เหลือเราก็ไปหาใส่ของพวกนี้ อันไหนที่มันขาดเหลือเนี่ยเราต้องใส่ตาม อันนี้ของมันไปก่อนเราจะได้ไม่งงเราจะได้ไม่สับสนนะฮะ อันนี้เลข2อันเนี้ยใส่ไป อันเนี้ยใส่ไปเราขาดแค่3เนาะเราขาดแค่3แล้วก็หาแท่งเสาที่มันเป็นเลข3แค่อันเดียวมาใส่ จำแค่รูปก็ได้นะฮะ แน่ ตัวหนึ่งมันใส่9อันนะคนดูมันใส่เยอะอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใส่ไปเลยนี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งไอตัวนี้จะเป็นสายคี damage จ๋าๆเพราะเป็นตัว damage เดียวนะครับผมนะ แล้วก็หาของคีมาใส่ให้มัน เนี่ยอัตราคีแล้วก็ใส่2ไปก่อนแล้วก็ใส่5ไป แล้วที่เหลือเนี่ยก็เป็น1 3 4 6นะครับผมนะ1 3 4 6เราก็มาเอามาใส่1 3 4 6เดี๋ยวเราเอามาแบบเยอะๆเลยก็แล้วกันอย่างละ3ไปเลยก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าสายคีมันเหลือเยอะอยู่1แล้วก็อัน2เนี่ยเรามีอยู่แล้วเราก็เอามาแค่2อัน แน่ แล้วก็อันที่3แน่ แล้วก็4อันที่5เมื่อกี้มีแล้วแล้วก็เอามาแค่2อัน เนี่ยเราต้องจำให้ได้อะคนดูแล้วก็6เนี่ยเอามา3แน่ แล้วก็ไปใส่ ตัวนี้ เพราะว่าจูล่งมันเป็นสายแบบ damage จ๋าๆอยู่แล้วนะครับผมนะที่ผมไปลองมานะเป็นสาย damage จ๋าๆอยู่แล้วนะฮะเอาใส่ไปเลย เนี่ยตามนี้เป็นสายคินะฮะแล้วก็ที่เหลือก็เป็น PVP นะครับผมนะใส่เป็นสาย PVP ไปเลยเนี่ยอันเนี้ยพออยู่แล้วก็ใส่ไปเลยไม่ต้องเรียงเป็น1 2 3ก็ได้นะขอแค่มันจับ3อันนะคนดูเนี่ย2 3แล้วอีกอันนึงเป็น4อะไรเงี้ยเราใส่ได้เลยนะคนดู เห็นไหมเรียงมาก็พอให้มันครบ3อันก็พอ นี่ตามนี้แล้วเราก็กดเสริมไปเลย แน่ กดเสริมไปเลยสาย damage แล้วก็ตัวที่เหลือไอตัวนี้ก็จะเป็นสายแท้ง ดาบซันเงสึเนี่ยจะมีทั้งแท้งแล้วก็ damage ในตัวนะฮะ แล้วแต่ว่าเราจะใส่อันไหนแต่ผมจะใส่สะท้อนไปก่อนเพราะตัวนี้มันยืนหน้าไอตัวไหนที่มันยืนหน้าผมจะชอบใส่สะท้อนนะฮะแล้วที่เหลือก็เป็นสายคีไปเลย เนี่ยเพราะตัวนี้มันถึกด้วยตัวของมันเองอยู่ละ นี่ฮะก็จะเป็นทั้งคีแล้วก็อัตราสะท้อนไปด้วยนะครับผมตัวนี้ยืนแทงโคตรนานนะผู้ชมแล้วก็น้องมิซูริตัวนี้จะเป็นสายลด damage นะคนดู ใส่ต้านคีไปก็ได้ ใส่ต้านคีไปเลย แล้วก็ขาดไอตัว V ตัวหนึ่งเนาะขาดตัว V ตัวหนึ่ง แล้วที่เหลือเนี่ยก็เป็น อะไรดีวะเนี่ย ป้องกันดีกว่าว่ะคนดู ลดความเสียหายดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่เป็นลดความเสียหายนะฮะ ลูกศรชี้ลงกับอันนี้5อันนี้5เอามาเลยอันไหนก็เอามานะครับผมนะ นี่ขอแค่มันครบเซตท่านผู้ชมอันไหนก็ได้ แล้วก็อันนี้ แน่อันนี้ครบ6อันต้านคีกับเลือดนะครับผมนะน้องมิซูริของเราเนี่ยจะได้ยืนนานๆนะประมาณนี้ น่าจะหมดแล้วนะครับผมเนี่ยที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยไป adapt ใช้กันเองอยากจะจัดตัวไหนก็จัดตามที่เพื่อนๆชื่นชอบได้เลยคร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับมือใหม่หลายๆคนนะครับผมที่ใส่ rune ไม่เป็นเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนใส่คลิปนะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือ item code นะคอนโด YOUTUBERDAILY 13 TQA แล้วก็ H ฮะ แน่ YouTuber Diary นะครับผมนะแล้วก็13 TQAH ดูไม่ทันยังไงก็กด pause กดหยุดนะครับผมนะกดแคปหน้าจอได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องรอให้คลิปมา run ไปเรื่อยๆนะฮะกดแคปหน้าจอไว้แล้วก็เอาไปใส่ในเกมได้เลยนะครับ YOUTUBERDAILY 13 TQAH นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม